จบลงแล้วนะคะ การประชุมกับ Big Boss ทอนทุกวันจันทร์นะคะ ตอนนี้นะมีอยากมาส่งข่าวนะคะมีอยากมาส่งข่าวอ่าเดี๋ยวจิบกาแฟไปด้วยนะ นี่เลยหอมกลุ่นเลยหอมกลุ่นเลยนะคะ กาแฟตัวอาราบิก้าสามสายพันธุ์จากสามประเทศเลยนะคะ และก็สารสกัดอีกสามสิบหกชนิดอยู่ในนี้นะ อร่อยมาก หอมจริงๆ แล้วคุณจะทานกาแฟอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ และที่สำคัญเนาะเมื่อวานนี้เนาะเรามีการเขาเรียกว่า Online Unlock ใช่ไหมคะคอร์สที่โอ้โห เหมือนจำลองงาน ไอ อี มาไว้ในออนไลน์ แล้วแสงสีเสียง โอ้โห สมบูรณ์มากนะ ถึงแม้จะเพิ่งจัดเป็นครั้งแรกนะ อันนี้เป็นเฉพาะทีมบอสปันเนาะ แต่ท่านก็ได้นะได้เชิญบอสปีเตอร์เนาะ ได้เชิญบอสพอนะคะ แล้วก็มีคนมาแบ่งปันมากมายหลายหลายเรื่องด้วย ทั้งเขาเรียกว่าทั้ง Rising Star นะคะ Rising Star คือคนที่ประสบความสำเร็จในออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้หลักแสนหลักล้านนะคะ แต่ล่าสุด Rising Star ที่มานะ ปรากฏก็คือคนใหม่เลยนะคะ คนใหม่เลยที่เขาแบบเพิ่งเข้ามาแล้วเขาก็สามารถพิชิต สามารถขึ้น Gold Dealer แล้วอีกคนก็คือได้ตำแหน่งอ่ะ ได้ตำแหน่งของเดือนที่แล้วก็คือ เอ่อเขาเรียก Top เนาะ Top Builder Award ของนักธุรกิจที่ได้สามารถสร้าง dealer ได้สูงสุดของเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือเป็น Gold Dealer นะคะ แล้วก็ได้รับเขาเรียกแหวน แหวนที่บอสสั่งพิเศษเลยนะว่าที่บรรจุเพชรถึงร้อยแปดเม็ดนะคะ เป็นแหวนสำหรับนักธุรกิจที่สามารถได้อันดับหนึ่งนะคะ อีกสองอีกสองท่านก็จะได้โล่ และที่สำคัญก็มีคนที่เขาเป็น Product Lover นะคะ และเขาได้ผลลัพธ์จากการที่ทานผลิตภัณฑ์จริงๆเลยนะคะ คนนี้คุณครูกอยนะ ที่แบบประทับใจมากก็คือคุณครูกอยนะเขาป่วยเขาเป็นมะเร็ง แล้วเสร็จแล้วจนกระทั่งแบบเขาผ่าตัดมะเร็งให้การรักษาตรงนั้น แต่มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเนาะเขาจนก็ต้องแบบคือออกจากงานไปเลยนะคะถูกออกจากงานแล้วเขาก็มาดูแลรักษาตัวเอง แล้วเขาก็เริ่มได้ทานสินค้าของ The Icon ค่ะ ทานจากเดิมที่เป็นแบบพอตอนรักษาเขามีอีกห้าโรคเพิ่มมาจากการที่รักษามะเร็งนะ ปรากฏว่าเขาก็มีความลำบากในการขับถ่ายอะไรหลายอย่างมากนะคะ จนแบบแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่สุดท้ายเขากลับมามีชีวิตเป็นปกติได้นะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ The Icon หลายตัวเลยนะคะ และเรื่องนี้เรื่องเหล่านี้เราจะมีในงาน ไอ อี นะคะ เดือนหน้านะคะ และเป็นงาน ไอ อี ที่จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ในงาน และที่สำคัญจะเป็นงานเขาเรียกว่าเลี้ยงฉลองปีใหม่ด้วยนะคะ Big Boss แจ้งเมื่อกี้นี้เลยนะคะ บัตรงาน ไอ อี วันที่สิบเดือนหน้านะคะ ใครสนใจทักด่วนๆเลยนะ ตอนนี้